เพื่อนๆที่อยู่เกาหลีแบบมีวีซ่าระยะยาว ทั้งการแต่งงานและการทำงาน ก็น่าจะเคยได้ใช้ประกันสุขภาพของรัฐบาลเกาหลี หรือที่เรียกว่าคุงมิน คองกัง โพฮอม รู้ว่าเราจะต้องจ่ายค่าประกันทุกเดือน เวลาไปหาหมอก็จะได้ลดค่ารักษา แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าจะได้ลดค่ารักษาเท่าไหร่ และครอบคลุมการรักษาแบบไหนบ้าง เพื่อนๆที่ยังไม่รู้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ ให้เซฟคลิปนี้เก็บเอาไว้ได้เลยค่ะ ขอสารภาพว่าที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยคือไอรีนเองค่ะ ถ้าไม่ได้มาทำคลิปให้เพื่อนๆฟัง ก็ยังคงไม่รู้ต่อไป
ส่วนเพื่อนๆที่ไม่มีวีซ่าก็ทำประกันสุขภาพได้เหมือนกันค่ะ
แถมทำแล้วได้รับส่วนลดทันทีคุ้มสุดๆค่ะ จ่ายแค่เดือนละ 10,000 วอนเอง แต่ว่าเป็นประกันคนละชนิดกับของรัฐบาลเกาหลีนะคะ ให้เพื่อนๆเข้าไปฟังคลิปนี้ได้เลย มาเรากลับมาพูดถึงรายละเอียดของประกันสุขภาพสำหรับคนที่มีวีซ่าระยะยาวก่อนค่ะ ให้เพื่อนๆเข้าไปเว็บไซต์นี้ได้เลยค่ะ ข้อดีก็คือมีภาษาไทยด้วยค่ะ โดยให้กดที่ขีด3ขีดด้านขวาบน แล้วกดที่รูปโลก เสร็จแล้วให้เลือกภาษาไทยที่ช่องคำค้นหาให้พิมพ์คำว่าประกัน แล้วกดค้นหาก็จะขึ้นผลการค้นหา 4 รายการ ให้เลื่อนลงมาแล้วกดที่หัวข้อการสมัครประกันสุขภาพ ภาคบังคับสำหรับชาวต่างชาติ เริ่มจากข้อที่ 1 สีเขียวอธิบายว่าคนต่างชาติที่อาศัยในเกาหลีเกิน 6 เดือน และมีใบกามาหรือ alien card จะต้องสมัครประกันสุขภาพ และระบบประกันการดูแลระยะยาวของรัฐบาลเกาหลีค่ะ แล้วใครบ้างที่ต้องสมัครประกันสุขภาพมี 2 แบบค่ะ 1. คนที่เป็นลูกจ้างมีรายได้ประจำ 2. คนที่ทำอาชีพอิสระไม่ใช่ลูกจ้าง และแต่งงานกับคนเกาหลี จะสมัครในรูปแบบของครอบครัว มาดูการคำนวณเบี้ยประกันดีกว่าค่ะว่าจะต้องจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเป็นลูกจ้างเนี่ยจะคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ของเงินเดือน โดยเราที่เป็นลูกจ้างและนายจ้างเนี่ยแต่ละฝ่ายจะต้องจ่าย 3.49% ของเงินเดือน เพื่อเป็นประกันสุขภาพรายเดือน และ 6.135% ของเงินเดือน เพื่อเป็นเบี้ยประกันเกษียณค่ะ ดังนั้นค่าเบี้ยประกันเนี่ยขึ้นกับเงินเดือนค่ะ แต่ละคนจ่ายไม่เท่ากัน แต่ถ้าทำอาชีพอิสระ หรือแต่งงานกับคนเกาหลี จะใช้วิธีคำนวณสำหรับแต่ละครอบครัว โดยดูที่รายได้ ทรัพย์สิน รวมถึงรถที่ใช้อะไรจะปานนั้น ซึ่งค่าเบี้ยประกันต่ำสุดที่เขาตั้งเอาไว้ก็คือค่านี้ค่ะ มาพูดถึงประโยชน์ที่ได้รับจากการทำประกันสุขภาพบ้างดีกว่าค่ะ ที่แน่ๆก็คือช่วยลดค่ารักษาพยาบาลของเรา นอกจากนี้ยังรวมค่าตรวจสุขภาพประจำปีให้ฟรีด้วยค่ะ โดยมีการตรวจเลือดถึง 17 รายการ ส่วนใครอยากจะตรวจมะเร็ง 6 ชนิด ได้แก่ กระเพาะ ลำไส้ เต้านม ตับ ปากมดลูก และปอด แบบนี้เราจ่าย 10% ของค่าตรวจค่ะ
โอ้ยคลิปยาวอีกแล้วค่ะกลัวเพื่อนๆไม่อยากฟัง
ถ้าเพื่อนๆอยากฟังเกี่ยวกับส่วนลดค่ารักษาพยาบาล
ว่ารายละเอียดของการรักษาพยาบาลลดเท่าไหร่ยังไง
ให้คอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ให้เกิน 10 คอมเมนต์ เดี๋ยวไอรีนมาจัดให้ค่ะ